ไปไปดึงไป
ได้ได้
อ่า
เอาทอยังก่อนเอาทอมาต่อเนี่ยวะ
แม่น
อยู่บ้านวะ
อยู่ไอ้หม้องไอ้แหมแคมป์หม้องแคมป์แหม
เอาที่เสร็จเลยวะ
แม่เอาเรียกเส้นยาวที่สุดน่ะเส้นที่ว่าไอ้โจเก็บไปมื้อนั้นน่ะมันไอ้เพิ่นอยู่มันอยู่ไสถามเพิ่นเบิ่ง
ตัวแล้วมันจะบ้า
พญานาคเขาทับเขาแก้อะไรได้เขาแก้
ก็ไปก็ไปอุ้ม
ฮะ
ไปก็ไปอุ้ม
ไปเบิ่งเนื้
เดาเอา
อย่อยเต้พางไปลูกพี่เอ้ยแดงสลือดอยู่เป็นเส้นไปอยู่